สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ วันนี้เช้าวันที่ 13 เดือนกรกฎาคม พศ 2568 ค่ะ ที่เห็นอยู่คือ ต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามเปาะนะคะ วันนี้ทางสวนก็จะนำมาปลูกเพิ่มเติมนะคะ จะปลูกแซมระหว่างไผ่เลี้ยงหวานสุพรรณนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ่ายคลิปวิดีโอให้ได้รับชมกัน ทางสวนปลูกแซมกับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ วันนี้ก็จะมาปลูกแซม จะปลูกแซมทั้งระหว่างแถวแล้วก็ระหว่างกอนะคะ ชุดที่เห็นคือชุดเดียวกันกับที่ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ให้ได้รับชมกันในเรื่องของการตัดลำไผ่นะคะ แล้วก็เห็นเยื่อของไผ่ ก่อนหน้าก็ได้ตัดดูแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะมีรู เพื่อใช้งานได้นะคะ ขนาดลำเล็กๆก็ยังเห็นรูได้ชัดเจนขนาดนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาปลูก เพิ่มเติมนะคะ เนื่องจากว่าหลายท่านก็สอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์นะคะ ที่เป็นแบบเง่าสด หรือเป็นแบบขุดเง่านะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ก็ต้นพันธุ์หรือว่าต้นกล้านะคะ ที่ทางสวนมีก็เริ่มทยอยแทงหน่อใหม่ออกมา แทงหน่อออกมาเพิ่มนะคะ ปลูกช่วงนี้ถือว่าดีค่ะ ทางสวนก็เริ่มทยอยปลูกในช่วงนี้นะคะ ถือว่าปลูกในช่วงนี้ต้นพันธุ์ติดต้นได้ง่ายนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ การรดน้ำนะคะ ก็จะ ไม่ได้ยุ่งยากเนื่องจากว่าฝนก็ทยอยตกลงมาเป็นช่วงๆอยู่ จะทยอยปลูกเพิ่มเติมนะคะ ไผ่ที่เผาข้าวหลามจะ มีความบางนะคะของเนื้อไม้ จึงสามารถทุบแล้วก็ทานได้เลยนะคะ ตรงตามชื่อเลยนะคะ ไผ่ข้าวหลามเปาะแล้วก็ เยื่อของไผ่นะคะ จะมีความเหนียวนุ่ม ตัวนี้เป็นอีก หนึ่งตัวนะคะ ที่หลายท่านให้ความสนใจไม่แพ้กับไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจต้นพันธุ์ปลูกนะคะ ทักมาพูดคุยกับทางสวนได้นะคะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 ติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ